สาธุการพระนาม สาธุการพระนาม สาธุการพระนามพระเจ้า สาธุการพระนามเย่ สาธุการพระนาม สาธุการพระนามพระเจ้า ให้เข้ามาสาธุการพระนามของพระองค์ ตั้งแต่ตะวันขึ้น ตะวันลับฟ้า และในยามราตรี เราสาธุการพระนามของพระองค์ เราสาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม ที่สมบูรณ์งดงามที่พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำสาธุการพระนาม สาธุการพระนามเมื่อฉันลงในพื้นดินอ้างว้างไม่ต้องเดินผ่านหนทางกันดารสาธุการพระนามทุกพระพร ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามา ฉันขอสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด และสาธุการพระนามของพระองค์ สาธุการพระนามของพระเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่ เราสรรเสริญพระองค์เราสาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามเมื่อตะวันส่องแสงช่อลงมา ทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนา สาธุการพระนาม สาธุการพระนาม ทางเดินล้อมด้วยเสียน้ำ เจ็บปวดเมื่อยามเดินตาม สาธุการพระนามทุกพระพร ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามา ฉันขอสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดทรงให้ ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป ฉันขอตัดสินใจ สรรเสริญเรื่อยไปทรงให้ ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป แต่ฉันขอตัดสินใจ สรรเสริญเรื่อยไป ว้าว ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามา ฉันขอสรรเสริญ สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดทรงให้ ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไปทรงให้ ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป เราสาธุการพระนาม เราสาธุการพระนาม สาธุการพระนามพระเจ้าเย้ ให้เราเข้ามานมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริง นี่เป็นข่าวดีที่พระองค์แสวงหาผู้นั้นที่นมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริง เราขอเทิดทูนพระองค์ เราขอนมัสการพระองค์ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ เราลองรู้กัน พระองค์เจ้าข้า พระองค์เจ้าข้า ข้าเฝ้ามองดูด้วยยำเกรง เพราะพระองค์เอง เป็นผู้สร้างจักรวา น เมื่อมองดูดาว เมื่อคราวยินเสียงฟ้าคำราม เห็นฝีพระหัตถ์ ของพระองค์บนท้องฟ้าจิตข้าสรรเสริญพระองค์ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ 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 เมื่อข้าคิดถึงพระเจ้าผู้ไม่ทรงเสียดาย เมื่อข้าคิดถึง พระเจ้าผู้ไม่ทรงเสียดาย พระบุตรองค์เดียว เสด็จมาเป็นผู้ไทย ถูกทรมานตรึงไว้บนกางเขนเพื่อข้า ข้าขอพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตาจิตข้าสรรเสริญ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ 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 พระคริสต์กลับมาด้วยเสียงแตรดังก้องเวหา พระคริสต์กลับมา ด้วยเสียงแตรดังก้องเวหา เพื่อมารับข้า กลับไปอยู่เมืองเมืองฟ้า ข้าจะกลับลงข้าจะกลับลง ที่พระบาทาด้วยถ่อมใจและสรรเสริญว่า พระเจ้าของข้ายิ่งใหญ่ ข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ อีข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ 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 พระเจ้ายิ่งใหญ่ทรงยิ่งใหญ่ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ อาเมนฮาเลลูยาเราสรรเสริญเราสรรเสริญพระองค์เราสรรเสริญพระองค์
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ รายการวันนี้เป็นวันดี เมื่อสักครู่เราได้นมัสการพระเจ้าผ่านบทเพลงพระเจ้ายิ่งใหญ่ไป เราได้ดู เราได้จินตนาการผ่านบทเพลงว่า ดูดาวดูฟ้าเราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราเริ่มต้นวัน และวันนี้ก็เป็นวันที่ดีครับ อะไรที่เป็นวันที่ดีได้ก็คือวันที่ เราคิดถึงพระเจ้าและรู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา พระคำที่จะแบ่งปันกับเราในวันนี้อยู่ในสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งอยู่ในชุดบทเพลงแห่ขึ้นที่มีตั้งแต่ สดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บทเพลงแห่ขึ้นนั้นหลายๆคนตั้งชื่อว่าบทเพลงของผู้อยู่ไกลบ้าน เพราะพวกเขากำลังเดินทางจากบ้านที่เขาอยู่อาศัยกลับไปหาพระเจ้าที่พระนิเวศของพระเจ้าที่เยรูซาเล็ม กลับไปนมัสการพระเจ้าในเทศกาลใหญ่ ขณะเดินทางเขาคิดถึงพระเจ้าเขาร้องเพลงของพระเจ้าเหมือนวันหนึ่งที่เราได้ตื่นขึ้นมาเริ่มวันใหม่จะให้เป็นวันดีก็ต่อเมื่อเราคิดถึงพระเจ้าเดินไปกับพระเจ้า พระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจอยู่ห้าข้อในสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่ชวนให้เราที่กำลังจะเดินดำเนินชีวิตในแต่ละวันให้คิดถึงพระเจ้าคิดถึงอย่างไรเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปทีละ สองข้อหนึ่งข้อ หรือสามข้อด้วยกันนะครับ ในข้อแรกกับข้อที่สองบอกว่าบรรดาผู้ที่วางใจในพระยาเวห์ก็เหมือนซีโยนซึ่งไม่หวั่นไหวแต่ดำรงอยู่เป็นนิจ ภูเขาอยู่รอบเยรูซาเล็มฉันใดพระยาเวห์ทรงอยู่รอบประชากรของพระองค์ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจฉันนั้น ในข้อหนึ่งและข้อสอง บทเพลงชวนให้ผู้ที่กำลังเดินทางไปเยรูซาเล็มนั้น กลับมาคิดถึงพระเจ้า ข้อแรกชวนให้เขาคิดถึงภูเขาซีโยน ภูเขาซีโยนคืออะไรครับ ภูเขาซีโยนเป็นภาพของสัญลักษณ์หนึ่งที่พูดถึงป้อมปราการหรือ บ้านของพระเจ้าในความหมายของฝ่ายวิญญาณ ขณะเดินทาง เขาได้ร้องเพลงไปแล้วคิดถึงพระเจ้า เขาคิดถึงภูเขาคิดถึงที่ต่างๆ ที่เขาเดินผ่านไปเขาคิดถึงพระเจ้า ให้รู้ว่าเมื่อมองภูเขาพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างมีพระเจ้าอยู่ ภูเขาเป็นภาพของความมั่นคงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเขา แต่ชีวิตของเราไม่ใช่เพียงแค่การรู้ว่ามีพระเจ้าอยู่ ไม่ใช่รู้แค่ว่า มีชื่อของ พระองค์หนึ่งที่เรียกว่าพระเจ้าอยู่ไม่ใช่แค่นั้น แต่ในข้อที่สองบอกว่า ภูเขาอยู่รอบเยรูซาเล็มฉันใดพระยาเวห์ทรงอยู่รอบประชากรของพระองค์ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจฉันนั้น พระองค์ไม่เพียงแค่ เป็นแค่พระนามที่เราพูดถึงแต่พระองค์ยังอยู่รอบๆเยรูซาเล็ม เป็นเมืองที่อยู่บนเนินเขาครับแต่ไม่ใช่เมืองที่สูงที่สุด รอบๆเยรูซาเล็มยังมีภูเขาสูงอยู่รอบๆนี่เป็นผู้แต่งกำลังมองบอกผู้แต่งเพลงสดุดีกำลังบอกกับเราว่า ชีวิตของผู้คนในเยรูซาเล็มนั้น ถูกล้อมรอบโดยการโดยพระเจ้าผู้ปกป้องเขาพวกเขาอยู่พวกเขาอยู่ในพระเจ้า นี่คือสิ่งที่ ผู้แต่งเพลงสดุดีกำลัง หนุนใจให้กับผู้ที่ร้องเพลงสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้คิดคิดถึงพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่นะและพระเจ้าอยู่รอบๆพวกเขาขณะเดินทาง ทำไมต้องอยู่รอบๆพวกเขาด้วยในข้อที่สามกล่าวว่า เพราะคทาของความอาธรรมจะไม่อยู่เหนือแผ่นดินที่ตกเป็นส่วนของคนชอบธรรม เกรงว่าคนชอบธรรมจะยื่นมือออกทำความชั่ว คทาในข้อที่สามพูดถึงอำนาจและการปกครอง แต่ตรงนี้พูดถึงอะไรครับทำไมต้องคิดถึงพระเจ้าวันนี้จะเป็นวันดีได้อย่างไร ถ้าเราใช้วันนั้นอยู่ในทางของที่ชั่วร้ายทางที่อธรรม เราจะไปสู่ความพินาศ พระคำของพระเจ้าชวนให้เราคิดถึง การปกครองที่แท้จริง ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระคำในข้อนี้กำลังบอกกับเราว่า แผ่นดินที่ตกเป็นส่วนของคนชอบธรรม เกรงว่าคนชอบธรรมจะยื่นมือออกทำความชั่ว ทางของคนชอบธรรมกับทางของความชั่วเป็นคนละทางกันครับ ข้อนี้เป็นเหมือนข้อเตือนใจว่า เราวังที่อยู่ในโลกนี้กำลังดำเนินชีวิตอย่าหลงไปตามบ้านเมืองต่างๆที่เขากำลังเดินไปและมันจะดึงให้เขาไปในทางที่ชั่วร้าย พระคำในข้อที่สามเพื่อเตือนใจผู้ที่ร้องเพลงสดุดีว่าระวัง ที่จะดำเนินชีวิตสะดุดครับสะดุดตกไปอยู่ในทางที่อาธรรมไปอยู่กับคนที่อาธรรม และดำเนินความชั่วถ้าเขาดำเนินความชั่วเขาจะไม่มีส่วนในความชอบธรรมของพระเจ้า และอำนาจของโลกนี้กำลังปกครอง ด้วยอำนาจที่ชั่วร้าย พระคำของพระเจ้ากำลังเตือนใจว่า พระเจ้าทรงพระชนอยู่พระเจ้าไม่เพียงมีแค่พระนามว่าพระเจ้าหรือพระยาเวห์เท่านั้นแต่พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์อยู่ล้อมรอบพวกเขาพวกเขาอยู่ในการปกป้องของพระเจ้าและเมื่อเขาคิดถึงพระเจ้าการดำเนินชีวิตของพวกเขาต้องอยู่ในทางที่ชอบธรรมของพระเจ้าด้วย ในการที่เราดำเนินชีวิตในทุกวันของเรา วันนี้จะเป็นวันดีได้เราต้องคิดถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ อยู่กับเรา พระเจ้าที่บริสุทธิ์พระองค์เป็นใครพระองค์ประสงค์ให้เราดำเนินชีวิตอย่างไร นี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราดำเนินครับ แต่พระคำไม่จบแค่นั้นพระคำต่อด้วยการทูลขอในข้อที่สี่และข้อที่ห้า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงทำการดีต่อคนดีและต่อคนที่มีใจเที่ยงตรง แต่สำหรับคนที่หันเข้าหาทางคดพระยาเวห์ทรงพาเขาไปพร้อมกับผู้ทำความชั่ว ขอสันติภาพจงอยู่ในอิสราเอล พระคำสดุดีจะจบด้วยการทูลขอสองข้อเขารู้แล้ว การรู้จักพระเจ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ใช่เพียงแค่รู้ว่าพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นใครและพระองค์อยู่อย่างไร แต่เราต้องทูลขอเพื่อตอบสนองเป็นความสัมพันธ์ครับ ขออะไรครับขอให้ความยุติธรรมเกิดในชีวิตของเขาขอให้การอวยพรของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเขา การอวยพรของของพระเจ้าจะอยู่กับคนที่ชอบธรรม ความยุติธรรมของพระเจ้าจะช่วยปกป้องพวกเขาไว้ไม่ให้หันไปในทางคด เขาต้องอธิษฐานและระลึกถึงพระเจ้าเช่นนี้และพระคำสดุดีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจบด้วยคำว่าขอสันติภาพจงอยู่ในอิสราเอล สันติภาพหรือสันติสุขนี้ มีมากกว่า การไม่มีปัญหาครับมันไม่ใช่การไม่มีปัญหามันไม่ใช่การไม่ถูกรบกวนแต่เรามีสันติภาพหรือสันติสุขได้ในองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พระหัตถ์ของพระเจ้าปกป้องเราไว้ครับ ในยอห์นบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกล่าวว่า พระเยซูคริสต์ตรัสกับพวกเขาอีกว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายพระบิดาทรงใช้เรามาอย่างไรเราก็ใช้พวกท่านไปอย่างนั้น เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วจึงทรงระบายลมหายใจเหนือพวกเขาและตรัสว่าจงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด พระเยซูสอนและประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเราในทุกวันนี้กำลังบอกกับเราว่าพระเยซูไม่ใช่เพียงแค่ผู้มอบคำสอนแต่พระองค์ทรงอยู่กับเรา เรารู้จักพระองค์เราไม่รู้จักพระองค์แค่เพียงแค่คำสอนแต่เราดำเนินชีวิตตามพระองค์เพราะเรามีความสัมพันธ์กับพระองค์โดยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่กับเรา พระเยซูคริสต์สำแดงความชอบธรรมของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ลงมาเพื่อไถ่และให้เราได้รับการปกป้องได้รับการคืนดีกับองค์พระบิดาและพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราในการดำเนินชีวิตในวันนี้ ขอให้วันนี้ที่เป็นวันดีขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะไม่หลงลืมทุกวันที่มีพระเจ้าเป็นวันดีครับไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรทุกวันเป็นวันดี ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกๆคนนะครับอธิษฐานด้วยกัน สรรเสริญและขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าในทุกวันที่เราตื่นขึ้นมาเราออกไปดำเนินชีวิต ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยให้เราระลึกถึงพระเยซูคริสต์ ระลึกถึงคำสอนของพระองค์ระลึกถึงองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงนำชีวิตเรา ขอให้ทุกวันทุกอย่างที่เราทำในวันนี้เป็นสิ่งที่ดีเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์และเราเห็นพระพรและการเกิดผลในชีวิตของเราขอพระองค์ทรงอวยพระพรในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน